เอาล่ะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง AB Gaming นะครับผมมาอัปเดตเรื่องของสกินลูกแก้วแดงล่าสุดนะฮะพอดีไปอ่าน patch มานะครับแล้วก็เห็นข้อความเกี่ยวกับตัวของลูกแก้วแดงแล้วนะครับก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับว่า ลูกแก้วแดงเนี่ยตอนนี้ข่าวคือยังไงนะครับผมอ่ะมาเริ่มลุยกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับสถานะของลูกแก้วแดงนะตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่หลังปีใหม่มานะครับคุณผู้ชมนะหลังปีใหม่มาแล้วเนี่ยตัวของลูกแก้วแดงตรงนี้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะดูแบบโล่งๆนะฮะคือมันก็ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับหลังจากที่ทางตัวเกมก็มีการประกาศว่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะให้ตัวของลูกแก้วแดงเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ก็ยังไม่มีการแก้ไขนะทีนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะรอ อัปเดตซีซั่นใหม่เลยนะฮะก็คือวันที่ 21 มกราคมนี้นะครับซึ่งก็คิดว่าเป็นไปตามคาดนะครับเพราะว่าผมก็ได้ไปอ่าน patch note มานะครับสรุปว่าอัปเดตเนี่ยจะมาช่วงเวลา 21 มกราคมจริงนะครับแต่ว่าทางเซิร์ฟนอกก็คือไต้หวันเนี่ยเขาน่าจะอัปเดตกันไปแล้วนะคือเขาจะอัปเดตไวกว่าเรานะครับประมาณ1 week นะฮะโอเคทีนี้สกินที่จะมาใหม่เนี่ยเป็นของใครนะครับอ่ะมาดูกันครับเอาล่ะครับอันนี้ก็จะเป็น patch note ของทาง RoV นะครับให้ดูที่อันที่2นะบรรทัดที่2นะฮะจะมีการเพิ่มนะครับผมในเรื่องของ สกินเจ้าหยุนนะครับในตัวของคิตตันระดับตำนาน นะฮะซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปสอบถามแล้วนะครับเรื่องคิตตันตำนานนะกับเพื่อนที่เล่น ตัว RoV Server ไต้หวันเนี่ยมันคืออะไรนะครับเขาบอกว่ามันเป็นตัวลูกแก้วแดงนะครับซึ่งตรงเนี้ยเจ้าหยุนเนี่ยทุกคนพอจะนึกออกปะว่าคือใคร นะฮะเจ้าหยุนเนี่ยก็คือหนึ่งในฮีโร่ที่เราทุกคนน่าจะเล่นเป็นนะฮะก็คือ Zanis ครับนะฮะก็จะเป็นสกิน Zanis แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสกิน Arena Fighter ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสกินไหนเลยนะครับเป็นสกินที่เคยมีอยู่แล้วหรือว่าเป็นสกินใหม่เลยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสกิน Zanis นะครับก็ยังคงเป็นปริศนาจนกว่าจะถึงวันที่ 21 มกราคมนี้นะฮะคุณผู้ชมครับจะเป็นสกิน Zanis ตัวไหนอันเนี้ยเราก็ต้องมารอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะหรือจะเป็นสกินที่แบบว่าเคยมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเอามาเพิ่มในตัวของลูกแก้วแดงเฉยๆอันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้โดยผมเนี่ยก็จะคาดเดาได้ทั้งหมด2อย่างนะครับเกี่ยวกับการอัปเดตในรอบนี้นะเรื่องของตัวของลูกแก้วแดงนะครับนะคาดเดาได้2อย่างนะครับก็เดี๋ยวจะมาเริ่มที่อย่างแรกก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมแต่หลักๆเนี่ยคือก็ต้องบอกก่อนว่าข่าวที่มาคือจะเป็นสกิน Zanis นะสำหรับตัวของสกินลูกแก้วแดงนะครับทีนี้เราไปดูความเป็นไปได้ทั้งหมด2อย่างดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียใจกันทีหลังนะฮะ อย่างแรกนะครับผมก็จะมองว่าไอ้เรื่องของการแลกนะครับ skin เนี่ยนะผมคิดว่าทางตัวเกมอาจจะมีการทำเหมือนเดิมนะครับก็จะเพิ่มพวก skin limited สีส้มนะครับหรือว่าเพิ่มพวก skin ระดับ legend เข้ามานะฮะแล้วก็มีการเพิ่ม skin Supreme เข้ามาเพิ่มเติมนะครับโดยเป็น skin Supreme เก่านะฮะมาให้พวกเราได้แลกกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็คือเราก็จะไม่ได้เห็นนะครับตัวของ skin Supreme ใหม่ๆเลยนะฮะคือถ้าพูดตามความจริงเนี่ย RoV ก็ประมาณ 3 ปีแล้วเนาะที่เรายังไม่เห็น skin Supreme นะครับผมอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่สูงผมให้ประมาณ 70% นะมีโอกาสที่จะเป็นตัวของ skin limited ส้มนะครับแล้วก็ skin legend หรือ ถ้าเกิดว่าอย่างแย่เลยเนี่ยผมว่า limited เขียวอาจจะมีแต่ผมว่าพูดตรงๆนะอย่ามีเลย limited เขียวนะครับถ้ามาเนี่ยให้เป็นพวก limited ส้มจะดีกว่านะแล้วก็ต้องเอาพวก limited ส้มที่แบบใหม่ๆมาบ้างนะครับผมไม่เก่าเกินไปถ้าเกิดเก่าเกินไปผมจะบอกว่าใครๆเขาก็มีแล้วนะฮะอันนี้คือ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในหน้าการแลกตัวของลูกแก้วแดงนะ นะครับก็คงจะมีการเพิ่ม skin Supreme ที่หายไปเพิ่มเข้ามาให้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ผสม skin limited ส้มหรือ legend เนี่ยประมาณสัก 4-5 skin นะอันนี้ส่วนตัวคิดว่านะครับผม ส่วนในทางที่2นะคิดว่าอาจจะมีการเพิ่มตัวของ skin Zanis เข้ามาจริงๆนะครับโดยใช้ลูกแก้วแดงแลกแต่ว่า skin นั่นแหละคือตัวไหนนะฮะหรือจะเป็น skin ที่แบบ collab HOK ตัวนั้นนะไอ้ร่างแดงที่เหมือนจินนาน่ะหรือมันจะใช่ตัวนั้นวะ แต่มันก็ไม่ชัวร์นะครับทุกคน ผมไม่อยากจะแบบเอา art มาให้ดูแล้วก็คาดเดากันนะครับมันถ้าเกิดมันไม่ใช่นะมันเสียใจนะแต่ต้องยอมรับว่า skin นั้นมันสวยนะครับเอาเป็นว่าวันนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็น skin แดงตัวนั้นจริงๆเนี่ยผมกรี๊ดลั่นบ้านเพราะมันเท่จริงนะฮะเท่จริงนะครับผม แต่ก็รอดูนะว่า skin ใหม่ๆของ Zanis เนี่ย มันจะมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะฮะ คุณผู้ชมเฮ้ย หรือว่าจะเป็นพวก skin ที่แบบอยู่ในนี้อยู่แล้วอะแล้วก็เอาไปเพิ่มเป็น skin ลูกแก้วแดงให้เราแลกวะ <laughs> ถ้ามี skin เนี้ย ถ้ามี skin นี้มาให้แลกนะ ผมบอกเลยคนชอบเพียบนะครับนี่คือ skin ที่เท่มากของ Zanis นะ AIC นะฮะหรือจะเอาอันนี้ไปให้คนดูเขาแลกกัน <laughs> อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับหรือว่าไอ้ที่แบบจะให้แลกอ่ะมันคือ skin ที่มีอยู่แล้ววะ ฮะ ทุกคน หรือว่ามันแบบมีอยู่แล้วเอาไปให้แลกวะ <laughs> นะเหลืออันนี้เฮ้ยบ้า ไม่น่าใช่มั้งโอเคนะครับประมาณนี้นะเรื่องลุงแก้วแดงครับรอดูกันฮะทุกคน Richman Shop ผู้ให้บริการด้านเกมมีตัวเลือกมากมายมีแพ็คให้เลือกเพิ่มเติมเต็มเลยนะจะสาย RoV หรือสายไหนเนี่ยจบครบที่เดียวที่ Richman แหละจ้ะ แล้วใครที่กำลังหาตาม skin สวยๆเทพๆฮีโร่ครบด้วยเพจคุณต้นนะประกันมีให้ด้วยคุณผู้ชมบอกเลยว่าห้ามพลาดใต้ล่างนะจ๊ะ เอาละครับต่อมาเนี่ยเป็นข่าวดีสำหรับคนที่แบบว่า มือถือเนี่ยสเปคไม่สูงนะครับคุณผู้ชมเห็นว่าทางเกมเนี่ยใน patch ที่จะถึงนี้นะฮะได้มีการปรับเรื่องของการกระตุกของตัวเกมนะครับในคนที่แบบโทรศัพท์สเปคต่ำๆอะไรเงี้ยนะครับสเปคไม่สูงมากแล้วก็เล่น RoV แล้วรู้สึก lag อะไรอย่างงี้นะครับรู้สึก lag แล้วกระตุกอะไรเงี้ยนะครับทำให้แบบเราเล่นไม่ได้เลยอันนี้เขามีการปรับมาใน patch นี้นะครับคิดว่าเกมน่าจะทำได้ดีขึ้นในด้านของตัวของ เรื่องของความเสถียรตอนเล่นเกมความ smooth นะครับไม่ lag ไม่กระตุกอะไรประมาณนี้นะซึ่งผมเองเนี่ยก็ยัง ฟันธงไม่ได้นะครับว่าจะทำได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องรอเข้ามาก่อนนะแต่ส่วนตัว นะครับก็มองว่ามีความเป็นไปได้สูงถ้าเกิดว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องของ การกระตุกของเกมนะครับก็คงจะทำให้เกมเนี่ยมันสนุกขึ้นได้แบบมากๆเลยนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันนี้ว่าณปัจจุบันเนี่ย ผมเนี่ยนะฮะ เล่นแบบเปิดสุดทุกอย่างนะครับ ก็ยังมีอาการปิงบ้างนะทั้งที่เน็ตมันก็แรงมากแต่มันก็ปิงได้นะครับมีกระตุกบ้างนะฮะเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะเวลาที่แบบเอฟเฟกต์ตึงๆเยอะๆหลายๆตัวเนี่ยมาเล่นด้วยกันแล้วมันปิงมันกระตุกมันก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าคนที่แบบสเปคมือถือไม่แรงเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอพวกแบบเอฟเฟกต์ตึงๆเข้าไปอ่ะลำบากมากๆนะครับเล่นยากเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของตัวเกม RoV นะครับที่จะมีการปรับให้โทรศัพท์สเปคที่แบบไม่ค่อยแรงสามารถเล่นได้ลื่นไหลแล้วก็ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอัปเดตที่เรียกได้ว่ารอกันเลยนะฮะมาแน่ๆครับ21 มกราคมนี้นะรวมไปถึงลุงโมเลนด้วยก็จะมาเหมือนกันนะครับไอ้ที่ผมเข้าดูอยู่ตอนเนี้ยเนี่ย ผมให้ดูถึงความ lag นะปกติผมเล่น RoV ผมจะไม่ได้เล่นเครื่องนี้นะครับผมจะเล่นบน iPad แต่ว่าอันนี้เป็นเครื่อง Android นะเนี่ย มันจะไม่ค่อย smooth นะครับก็ต้องมารอดูว่าหลังอัปเดตแล้วเนี่ยผมจะมาลอง test ใหม่นะโดยใช้เครื่องเดิมนะครับว่ามันกระตุกหรือว่ามัน lag บ้างไหมนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับผม